การใช้วัคซีน LSDV เพื่อรักษาโรค lumpy skin จะต้องใช้อย่างระมัดระวัง และอยู่ในความควบคุมดูแลโดยสัตวแพทย์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด จนทำให้สถานการณ์โรค lumpy skin เริ่มคลี่คลาย และสามารถจำกัดขอบเขตของการแพร่กระจายเชื้อโรคได้ดี
กรมปศุสัตว์เนี่ยได้เร่งดำเนินการลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนทุกจังหวัดนะครับเพื่อดำเนินการในการรักษานะครับวัคซีนตัวนี้เนี่ยเป็นวัคซีนที่ทำให้เชื้อโรคนี่อ่อนตัวลงนะครับซึ่งหลังจากฉีดแล้วนะครับจะต้องใช้เวลา สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันสัตว์จึงจะมีภูมินะครับวัคซีนเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการควบคุมป้องกันโรคให้อยู่ในวงจำกัดนะครับเวลาเราฉีดเนี่ยเราไม่ได้ไปฉีดในพื้นที่เกิดโรคนะครับเราฉีดในพื้นที่รอบๆนะครับเพื่อกันการที่โรคจะระบาดออกไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวที่เป็นโรคอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนฝูงที่เป็นโรคอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันหมู่ครับเริ่มมากขึ้นในสัตว์ครับ
Audio preview.